คือหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระแบบเดียวรุ่นเดียวในโลกล่านภาลัยเลยนะที่ไม่ต้องเสก แล้วขลังของปลอมก็ขลัง เสกวัดไหนก็ขลังมีประสบการณ์หมด หลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระเฉพาะเลยนะ เป็นพระเฉพาะของพระทั้งหมดทั้งปวงเลยนะเพราะว่าท่านบารมีเต็ม บารมีเขาเรียกบารมีท่านเต็มท้องฟ้าแล้วบารมีท่านแน่นสุดแล้วนะ ก็ บารมีท่านเต็มท้องฟ้าไหว้กราบขอบารมีก็เต็มเลยในวัตถุมงคลนั้นๆนะเป็นลักษณะพิเศษจริงๆ